สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน Hora BANG นะครับกับผมทนายแบงค์นะฮะคลิปนี้นะครับในขณะที่อัดเนี่ยอากาศมันเย็นมากผมก็เลย <laughs> ไม่ได้เปิดแอร์ก็อาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกบ้างโดยเฉพาะเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกัน ชาวลัคนาราศีกรกฎนะเดือนที่แล้วผมพูดถึง <coughs> อารมณ์เอาไว้นะ ไม่รู้ว่าแต่ละท่านอารมณ์เป็นยังไงนะครับมีความเดือดเลือดพล่านอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ว่านั่นนะมันผ่านไปแล้วมันก็ยังไม่ผ่านหรอกมันยังอยู่ความเดือดเนี่ยอารมณ์ของเรามันยังอยู่อีก ครึ่งเดือนนะ ใจเย็นๆกันแล้วกันเดือนนี้เนี่ยมีดาวใหญ่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่หยุดนิ่งอยู่กับที่กันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ดาวพระเสาร์เลข7ก่อนพระเสาร์เลข7ยังคงพูดเหมือนเดิมนะเรื่องราวชีวิตของคนรักครอบครัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีนะแต่ว่าความหมายของที่ดีเนี่ยสำหรับคู่รักที่อายุยืนๆนะคู่รักที่คบกันมานานแบบนี้ดีแต่ถ้าคู่รักไหนที่ยังเพิ่งคบกันแล้วมีปัญหานะบวกมีปัญหาระหองระแหงนะอันนี้ ดูแล หัวใจตัวเองให้ดีแล้วกันมีโอกาสสูญเสียอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าประคับประคองผ่านไปได้ คิดว่าก็คงต้องปีหน้า ดวงความรักมันถึงจะเริ่มทยอยดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับดาวพระราหูเลข8ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้าไปในเรือนกัมมะการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะยัง มีความไม่แน่นอนนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านไหนเนี่ยฟังคลิปผมแล้วก็ต้องบอกตรงๆนะว่า เรื่องงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างสูงใครที่ ดวงการงานเราของแหลงไม่แน่ไม่นอนเนี่ย มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงปุบปับหรือวางงานปุบปับก็มีความเป็นไปได้นะครับก็ดูแลดวงตัวเองให้ดีกันแล้วกันมีอะไรก็ทักกันมาดูดวงนะครับ นิดหน่อยนะค่าใช้จ่ายดูดวงกับผมมันไม่กี่ตังค์หรอก599หรือจะทำเป็นคลิปก็ได้มัน699ดูแล้วก็ดูมันทั้งปีมันก็คุ้มอยู่นะมันปีนึงมันดูไม่กี่ร้อยอ่ะใช้ได้ทั้งปีก็โอเคแหละนะครับต่อไปนะครับดาวที่อยู่นิ่งอีกดวงหนึ่งก็ดาวพระพฤหัสเลข5ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจริญอรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจริญสุภะโคจรเข้าไปอยู่เรือนสุภะ สุภะนี่เป็นเกษตร ตัวชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยความน่าเชื่อถือของตัวเองเนี่ยก็ยังคงดีอยู่นะครับคนอื่นเขายังเชื่อมั่นแหละว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาผ่านไปได้ ก็ยังจัดว่าดีนะผมว่าแต่ถ้าจะให้ดีนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเรื่องงานเนี่ยคงไปเน้นเรื่องงานเนี่ยผมว่า ถ้ามันต้องเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้จริงๆนะไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไม่ว่าจะค้าขายส่งออกนำเข้าหรือทำงานที่เป็นของคนต่างชาติใช้ภาษาบ่อยๆเป็นประจำเลยแบบนี้อ่ะมันจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้นะครับเรื่องงานต่างประเทศเขาไว้เนี่ยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปีนี้ปีหน้าเลยนะครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก็คือดาวพระอังคารเลข3ช่วงนี้ลิ้นมันพันกัน พูดรีบพูดไปหน่อยนะสมองไม่ค่อยดีแล้วพระอังคารเลข3เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยโคจรเข้าอยู่ในเรือนลาภะเฮ้ยตำแหน่งนี้มีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยผมว่าโอกาสได้งานใหม่ดูท่าก็มีจริงๆแหละนะคือยกเว้นก่อนนะยกเว้นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอันนี้น่าจะเป็นดีลมากกว่าได้งานได้คู่ค้าคู่สัญญาอะไรเข้ามาแบบนี้นะครับมีงานเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆมีลูกค้าเข้ามาใหม่แต่ถ้าท่านไหนเนี่ยไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือธุรกิจต่างชาติ โอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมีสูงจริงๆก็ลองดูก็แล้วกันนะแล้วมันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแล้วได้งานใหม่ดีกว่าไหมนี้ต้องมาดูดวงหรือเปลี่ยนแปลงงานใหม่แล้วแย่ลงกว่าเดิมไหมอันนี้มันต้องมาดูดวงรายคนกันนะมันในตำแหน่งดาวย้ายเนี่ยดาวจรเนี่ยมันคงบอกได้แค่ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงก็เท่านั้นเองนะครับเดือนนี้มีดาวย้าย3ดวงแต่4วันนะครับเอาวันแรกก่อน วันที่5กุมภาพันธ์ดาวพระพุธเลข4ย้ายดาวพระพุธเป็นดาวเจริญสาชาและดาวแล้วก็เป็นดาวเจริญวินาศนะครับโคจรเข้ามาในเรือนปัตตนิ แหม ชาวลัคนาราศีกรกฎนะดูท่าทางนะ ผมว่า ดิวอ่ะ คู่ค้าคู่สัญญาอะไรก็ตามแต่ตอนนี้อ่ะที่มันมีดิวอยู่อ่ะนะแล้วทำให้เราเป็นเดือดเป็นร้อนนะ คงสงบไปช่วงนึงอ่ะแต่ยังมีอยู่อ่ะยังมีอยู่ยังทำให้เราแบบวุ่นวายอ่ะ มาจากสังคมอ่ะมาจากสังคมมาจากคนรู้จัก ที่อาจจะไม่ได้สนิทมาก นะมันก็ใจเย็นกันแล้วงานชาวลัคนาราศีกรกฎคือดวงอ่ะ มันเสียหายมากไหมชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ได้เสียหายรุนแรงนะเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องมากังทำให้แบบกวนใจอ่ะอะไรแบบนั้นนะทำให้เราโมโหหงุดหงิดอ่ะนะครับก็ทำใจเย็นๆแล้วกันทำใจร่มๆไปอยู่ในมุมที่สงบเอาไว้ก่อนเวลามีปัญหานะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่13กุมภาพันธ์13กุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์เลข1ย้ายดาวพระอาทิตย์เลข1เป็นดาวเจริญ กระดุมพระโคจรไปเป็นประอยู่ในเรือนมรณะ เสียตังค์มีโอกาสเสียตังค์ชาวลัคนาราศีกรกฎฟัง เอาเป็นว่ายับยั้งชั่งใจการจ่ายเงินไว้หน่อยแล้วกันนะมันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับแหมไปต่อพูดไม่ โอกาสพยากรณ์มันไม่ค่อยดีผ่านๆไปนะพูดเร็วๆ แล้วก็ต่อไปนะครับวันที่18กุมภาพันธ์นะครับ18กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์เลข6ย้าย ดาวพระศุกร์เลข6เนี่ยเป็นดาวเจริญลาภะคือโชคลาภแล้วก็เป็นดาวเจริญพันธุนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือน ศุภะเป็นมหาอุด เฮ้ยนี้ดาวมันเดินดีดวงมันจะดีพูดนานๆพูดช้าๆให้เคลียร์ให้เข้าใจ นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญลาภะนี่มีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตนะครับแล้วเป็นดาวเจริญพันธุด้วยดูท่าทาง จะ มาจากเรื่องของบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องญาติในตระกูล มีโอกาสนำสิ่งดีๆมาให้เป็นลาภชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็ ดูทางเป็นชิ้นใหญ่อะไร มีโอกาสรวยได้ในก้อนเดียวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นกำลังใจให้นะครับการเงินเดี๋ยวดูไม่ใช่การเงินโชคลาภอ่ะดีมีโอกาสได้ก้อนใหญ่ก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับวันสุดท้ายของเดือนนี้ละ22กุมภาพันธ์22กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระพุธเลข4ย้ายดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสัตว์ช้าอันนี้มันย้ายอีกรอบนึงนะเดือนนี้นะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะโอเคละงานนี้อุปสรรคปัญหาเนี่ยในชีวิตเนี่ยมันค่อนตายจากแล้วเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยช่วงปลายเดือนผมว่าดีแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ความเป็นเดือดเป็นร้อนเนี่ยอารมณ์มันจัดเหลือเกินอารมณ์โมโหนะไม่ใช่อารมณ์อย่างอื่นมันจัดเหลือเกินเพราะฉะนั้น หามุมสงบให้ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันมีเรื่องดีๆเข้ามามันจะได้มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ได้ลาภชิ้นโตโอเคไหมนะครับ ดวงมันดีช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นทำใจสงบสงบเข้าไว้เดี๋ยวดีเองนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับก็ท่านไหนเนี่ยชมแล้วผมขอความกรุณานะครับช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Channel หรือว่า Facebook Fanpage เลยนะครับกดไลค์ไว้กด Subscribe นะครับหรือกดแชร์ไปด้วยได้ยิ่งดีท่านไหนมาทาง Facebook เนี่ยติดตามทาง Facebook ก็กด Follow ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนั้นนะครับท่านไหนที่สนใจติดต่อที่จะดูดวงเนี่ยก็ตาม QR code ที่โชว์อยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งแบบที่นัดโทรคุยทางไลน์นะครับเป็นโทรคุยนะแล้วก็ทำคลิปวิดีโอส่งไปให้นะครับแล้วก็มีทั้งนัดเจอพูดคุยกันนี้ก็ได้ทั้งนั้นนะครับทั้งฮวงจุ้ยทั้งดูดวงนี้ได้หมดเลยนะครับก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ